สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะแมวจะพาทุกคนมาเที่ยวดูคฤหาสน์ของ ราชาลูดวิกนะคะ Wie welche Jahr war das vom Ludwig? สร้างขึ้นในปีคศ
Achtzehnhundert
เอ่อหนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ค่ะ ก็คือเราเราจะมาเที่ยวชมดูคฤหาสน์ของเขานะคะ แต่ว่าเขาไม่ให้เข้าไปข้างในนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขากำลังซ่อมบำรุงอยู่ค่ะ แล้วอากาศตอนนี้นะคะ ร้อนมากเลยค่ะ ประมาณ ยี่สิบเจ็ด องศานะ เดี๋ยวยังไงก็ติดตามชมกันด้วยนะคะ ไปกันเลย นี่นะคะเอ่ออันนี้คือคฤหาสน์แรกนะคะของพ่อของราชาลุดวิกนะคะ ชื่อคฤหาสน์ว่าวิหารสัตว์น้องไม้
Hohenschwangau.
ฮวนชวานเกานะคะ ชื่อยากนิดนึงนะคะ แต่สวยมากเลยค่ะ แต่ว่านี่เป็นคฤหาสน์ของพ่อเขานะคะ ของพ่อราชานะคะ ก็คือสร้างก่อนเอ่อคฤหาสน์ของเอ่อพระราชาลุดวิกนะคะ เราไปดูกันต่อเลยค่ะ และนี่ก็คือวิวทิวทัศน์ของที่นี่นะคะ คือสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาชมกันไปเรื่อยๆเลยนะคะ นี่นะคะคือเอ่อทะเลสาบข้างหน้าของปราสาทนะคะ แต่ทะเลสาบนี้ชื่อว่า ไอ เอฟ ซี นะคะ ก็คือเป็นทะเลสาบที่เอ่อมีมานานแล้วนะคะ นี่ค่ะทุกคน บรรยากาศดีมากเลยค่ะ แล้วก็จะมีตึกฉากข้างหลังแบบนี้นะคะ นี่ก็อยู่ในพื้นที่เดียวกันกับเอ่อ กับคฤหาสน์ของเอ่อราชาลุดวิกนะคะ ไปกันต่อเลย นี่คือโรงแรมนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ ถ้าจะมาพักค้างคืนนะคะ แล้วก็มีขายของที่ระลึกด้วยค่ะ นี่นะคะ ถ้าเกิดอยากจะเอาอะไรกลับไปด้วยนะคะ หรือว่ามีรูปภาพด้วยนะคะที่ขายนะคะสำหรับเอากลับไปเป็นที่ที่ระลึกนะคะ ว่าได้มาอยู่ที่นี่แล้วนะ นะว่าได้มาถึงที่นี่นะคะ อยู่นั่นค่ะ ปราสาทของราชาลุดวิกนะคะ ชื่อปราสาทว่า วิไทสัตว์เอาไหม
Neuschwanstein.
นอยชวานสไตน์ค่ะ เรียกยากนะคะ ภาษาบาเยิร์นนะคะ เดี๋ยวเราชมกันไปพลางๆก่อนเลยนะคะ นี่นะคะเป็นคฤหาสน์ที่เป็นต้นแบบของวอลต์ดิสนีย์นะคะ คือวอลต์ดิสนีย์เขียนรูปร่างตามแบบนี้เลยค่ะ ตามคฤหาสน์ของราชาลุดวิกนะคะ นี่นะคะ ทุกคนเราจะขึ้นม้าชมปราสาทนะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามชมกันได้เลยค่ะ โซ่ทุกคนคะเออแมวต้องใส่หน้ากากนะคะ เพราะว่าเออเรานั่งกับคนอื่นด้วยนะคะ แล้วก็ตอนนี้คือเรากำลังนั่งเอ่อม้านะคะ ขึ้นไปบนเอ่อคฤหาสน์ของเอ่อราชาลุดวิกนะคะ เอ่อคฤหาสน์ชื่อ Was heißt das nochmal?
Was
Den den Schloss da oben?
Neuschwanstein.
Neuschwanstein ค่ะ โอเค งั้นเราไปกันเลย นี่นะคะ ก็คือเราก็แต่ว่ามันจะเร็วกว่าเดินนะ นี่นะคะทุกคนปราสาทของราชาลุดวิกนะคะ ก็จะมีอายุประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ ปีแล้วนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปชมกันเลยนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะทุกคนนี่คือข้างนอกของเอ่อคฤหาสน์ ของราชาลุดวิกนะคะ นี่นะคะ สวยมากเลยค่ะ เอ่อเหมือน เหมือนในฝันนะคะ <laughs> เป็นเจ้าหญิงหนึ่งวันวันนี้ งั้นตามไปดูกันเลยค่ะและนี่ก็คือของที่ระลึกนะคะ ที่ทุกคนจะซื้อถ้าสมมติคุณจะซื้อกลับบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นเหมือนกับว่าเป็นของที่ระลึกนะคะ ไปกันต่อเลยร้านอาหารนะคะ ตอนนี้ช่วงหลังโควิดนี่คือเขาเปิดแล้วนะคะ เริ่มจะเปิดทำงานแล้วนะ ตอนนี้ ก็คือมีลูกคงลูกค้ามีลูกค้าแล้วนะคะ